สาธุสาธุสาธุบัดนี้เป็นครั้งที่59ตรงกับวันที่7เดือน1พศ2569ที่เข้าไเจ้าในอัครชัยทาศีรหัส083ขอเป็นวาจาสารยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำปติเทระเจ้าองค์ปู่สมเด็จรุนองค์ปู่มณเดลองค์ปู่ศิลาต่อทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของ วิชาจะดมณีขอเทพแสดงองหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัญญาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุุพระตายครูบาอาจารย์ขอเทพแสดงงหลายโปรดจงมาให้ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัญญามนต์ต่อไปสมันตาจักรเวรสุอันตราคันจันโเทวตาสุทธรมังโมนิราณาสันตุสังกะโมกระถังสังเคกะเปจดูเปสดีคันเตจันตาริเกวิมานีทิเปรเทะขามเมตันวันาคาน เคหะวัตถุเหตุเกตเตกุมมาเจนตุเทวาชละทะรวิสเมยักขะคำภาพปนาคาตินันตาสันเกยังโมนีวะระวัจนังสาธุโวเมจรันตุธรรมะสันณกคโรยมวะพันตาธรรมะสันณกคโรยมวะพันตาธรรมะสันณกคโรอิยมวะพันตาณโมตัสสะภาขอนโตรันโตสัมมาสัมพุทโสะณโมตัสสะภาขอนโตรันโตสัมมาสัมพุทโสะณโมตัสสะภาขอนโตรหันโตสัมมาสัมพุทโสะ นาทีเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสัจจาวน่าสทีเมห์หัวตุสัมปทานนาทีเมสรนังอัญังธรรมโมเมสรนังวังเอเตนะสัจจาวศรน่โสทีมาเมหัวตัวสัมปทานนาทีเมสรนังอัญังสังโฆเมสรนังเอเตนะสัจจาวศรน่าสทีเมหัวตัวสัมปทาน พาณิชโกนาโถอัตถายะสภะในนางปริวาปรามีสภะปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจเจ้าชนะมาหอนตัวสัพพุปถวาพาณิชโกนาโถหิตายะสภะเป็นนางปริวาปรามีสภะปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหอนตัวสัพพุปถวามหาลิโกนาโถสุขายะสภะเป็นนางปริวาปรามีสภะปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจเจ้าชนะมาหอนตัวสัพพุปถวา เอวังเมสุตังเอกังสมัยยังพักขาสังเกสุขนาติกปิและพสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกน้าเสถิงประจจะเมตาหิตภิกขุสัตหิตสัพเพเหวาอรหันตาหิตทะสษิหิจะโรกาทันหิตเทวตายเยปุนัสสันนิเพื่ตาโหติพักขาวตังทัสศนียะภิกขุสังจะอาราโคจะต้นนางสุทธา วาสกัยกันนางเทวนางเอตทางเสียยังโขภะควาสังเกสุหันติกปิลพสมธิมหาวเนมหาตายภิกขุสังเขนัเสถิงปัจจามิเตหิภิกขุสติเหตุสเพวาอรหันตเหตหิทะสหตุจารกาทิเตหเทวตายิมพุยนัสันิปิตาหันติภะคะวันตังทัตสัญญาภิกขุสังยะยานุนัมยังปียนะภะควาเตโนปะสังกะเมยามะอุปปัสัมมิเทวาภะควันโตปสิยา สันติเกปาเจกคะถาปสิยามติอระโคตาเทวตาสยถาปิามะพระวาปุริโสสมิตังวาพาหังปัสเนียปัสเนียงวาพาหังสมิเตัเอวะเมวะสุทาวะเสสุเอเทวสุอัตระหิตาภักวันโตปุระโตปตุรหงสุอระโหตาเทวตาภักวันตังอภิวาติเรวะเอกามตังอาถานโุเอกามตังติตาโหเอกาเทวตาภักวันโตสันติเกอีมังคะถังกภาสีมหาสมิโยปะวะนัสมิงเทวกคยาสมะขตาขะตัมห์อีมังธรรมะสมัยยังทักิตาเยวะ อปัปปะไะตักสังติอนะโคอัปปาร,ราเทวตาภะกอนโตสันิเกอีมังคถังอภาสีตันรักพิโกสัมมาหะทังสุจิตตังอุตโนอัตโนอุชุกมะกังสิตาธิวะเนตานิขะเหตตวะอินทริยานิลักติปันธิตาติอนะโคอัปปาร,ราเทวตาภะกอนโตสันิเกอีมังคถังอภเอภาสีเชตวะสีลังเชตวะปาริขงังอิทัคกิลังโอหัจะมะเมชาเตจรันติ สุธาวิมาราจขุมัตตาสุธันตาสุนุนคาติอราระโคอัปราเทวตาพระกวรรโตาสันิเกอีมังขะถังอภาสิเยเกจิพุทธังสันนคาตาเนตสนะเตขมัสติอปายะภูมิมิายะมนุสังเทหังเทวะกยังประปริปูเรนสันติติอราระโคพระกวรรณพิกุลอมตะศีเยภูยนาพิกเวทะสาสส โรคาทถรุเทวตาสันนิปรตตาหติตถาคตังทัตสัญญาภิกขุสงฆ์ยะเยปิเตภิกขเวหิสุงอาทิตตะมรณะงอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภักขะวันตนะงเอตปะรามิวัตเทวตาสันนิปรตตาเหษุงสยัถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสติอนัคตะมรณะงอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภักขะวันตนะงเอตปะรามิวัตเทวตาสันนิปรตตา ภาวิสติสยะถาปิไมหังเอตระหิยาจิกเเสมิภิกขเวเทวะกายนังนัมามิกิตเติสมิภิกขเวเทวะกายนังนัมามิทาทิสมิภิกขเวเทวะกายนังนัมามิตังสุนทะสารุกังมะนะสิโรระภาสิสันวิติเอวังพันตติโขภิกขุภาควันโตป็นจ้าสอสูบปักกวาเอตระทัพโอจะ สีโลกับม,มนุษยสกมิยรถานกุมมาตถาสตายยสิตาสิทิคำพลังพิดตาสมาหินาปุทูเสหะวะสันนิโรมาหังสาพิสัมพุนโนโอธรรมนาสาส,สุทธาวิปัสันนมานาเวลาพิญโยป,ปัจจเจตตะวาวันก,กับปีรวัฒเวตาโตอมัญตยสหะสาวเกศะส,าส,าส,าสานันนเตเทวกายาภิกตาตาเตวิชนานทภิกโวเยเตจะอัตปะมังกลงสุตวัน สุตดวาพุทธศาสนังเนสามตัวระหงยนังอามนุสานนัทธสานังอาเปเกสตะมันุงสหัสังอัฐสันตลิงสตังเอเกสาหสนังอามนุสานัมภัสสงอาเปเกนตะมันุงทิสาสภะพุตตาหงตัจจะสัพพังพิเนภาวะกิตวานาจักุมาตาโตอมติยสัทธาสาวเกสสะสเนเตธมะ ธิวัคยาพิงกตาตเตวิชันทัพพิกกโวเยโวหังกิตตาิสมิขีอะระหิอนุภวโสสตัสสหาสาวะยักขากุมากับปีละวัฏวายอินทิมันโตชติมันโทว,วัฏตัมันโตยัสสันโนโมทัมานาพิกโมพิกพกนังสามติมุนังจาสหัสาวะเฮมังตะตายยักขานาลตัพิโนอินทิมันโตาาานาติมันโตวัฏตัมันโตยัสสันโนาาโมทัมนาพิกโมพิกกนังสามติมุนังสาั ตากิลาติสาหาสายยักขานานาตวิโนอินทิมันโตสติมันโตวัตมันโตยัสาโหนมุทมนาพิกรมุงพิกุณังสามิติมนังอิเจเตโสวปรสาสาหัสสายักขานานาตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยัสาโหนมุทมนาพิกรมุงพิกุณังสามิติมนังเวสามิตาปจัจชะตายักขานานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยักสายโหนมุทมนาพิกรมุงพิกุณังสามิติมนังอุมิโรสกัยิโกเวปุลสสานิเวสานังพิังยานังปปิรูัสต คุมพิโรธสกายิโกโสปะคะสามิตร so, ิมณังปูริมาจัทิสังราชาทัตตาโถปะสาติกัำพัฒนัทิปติมหารชายะใสโสปุตตาปิตัสาวะวโยยินทรรมนามหาภราอินทิมุตโตสติมุตโตวัตตมุตโตยัสโนโมธรรมนามพิกกมุงพิกกนังสาสามิตริมณังทักขิณาจ์ทิสังราชาวิรุมโหตัปปะสาติกัำพัฒนัทิปติมหารชายะใสโสปุตตาปิตัสาวะวโยยินทรรมนามหาภราอินทิมุตโต อินทิมนโตสติมันโตว่าต่างมันโตยยสัสยนโอมพระธัมนาพิกษมุงพิกุณังสามิติมุนาปัจจิมัจที่สังราชาวิรุขโขปัสสาสตินักขตังอธิบติมหาราชาเยสัสยโสปุตตาปิดัสภาโวอินทมนามหาบาลาอินทิมันโตสติมันโตว่าต่างมันโตเยสัจโนมพระธัมนาพิกษมุงพิกุณังสามิติมุนัง อุตตระนัจจทิสังนัสสากุเวโลตัปปะสาติยะขะนังทิปติมหาราชยะสสยโสปุตตาปิสสังโมโยอินทัมนาหาวาลาอินทิมุตโตสิมุตโตวัตตะมุตโตยะสายโหนมมทัพนาภิเกษมุงพิกุนังสาพิกุลังปุริมาทิสังทัตถะโถทักขีเนณะวิรุปโกปัจฉิมเนณะวิรุปโขอกุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลหิสา ทันทันลัมมนาธานสงวันเอกับปิละวัฒเวเตสังมายาวนภาสาอาโคจันนิกาสัตถามายาโกวินทุเบเกนทุวิภูจะวิปุตสหะจันทโนกัมาเศโโจะกินนุมัถุนิปัถุจะปะอโทโอปัมโยจะเทวะสโตจะมตาิลิจิตตะเสโนจะคำพภโหมภโระชาเสโนสโพอาโคปจัตสิโคเจวะติมพิโดสิเนวัจสาเอเตจันเดียจราชโน คำพัมหาสหราชพิโมทหะมนาห์พิกกมมงพิกวณังสามทิมนังอาณาโหนาภาษานาคาเวสาลาสหะตันชากากรัชภะราสตาราอาคูปยาคาสหาอิสิพิยะมุนาทัตาถาจะอาโหนาคายะสัสโนเอราวโนมหารโคโสภะคะสามิติมนังเยะนะคะราเชสหะสานติทิพาทิสาปกิตรวิจุดวิจุดวิสุทธะจขุเวหายาสาเตวนะนาปิชมัปปตาจิตตาสุวรรณนาอิติเตสานัมังอภัญญาตฐา,านาคารา นัคราชานามาสสิสุภณะโตเขมมัมมัคสิปุโธสันาหิวจาหิปุปปาทานตานัคคสุปนาสนะมัคกสุพุทธังชิตาวะชินะหะเทนะสมุทังอัชุลาสิตาภาตโรวาสะวาเสติอินทัมโตยัสไนโนมุกตะกันสามหาสมะอัสุลาธนเวคสาเวปะจิตติสุจิติจะมหันโตนะมุทิสหะสานาจะภะริบุตันังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตะวะผริเสนังราหุพัทธมุปปะกมุงสมายโยฐานิพันนเตภิกุนังสามิติงวะนัง อโปจัตเทวาปเทมีจัตเตโชวัโยตถาขโมงนุนาวุณาเทวาโสโมจัตยะสัสสะสหะเมตตากรุณาไกยิกาอาคูเทวายะใสโนเทเสเตสทากายาสะเพนนานตัมิโนอินทิมันโตชติมันโตวัตตมันโตยะใสโนโมธาวนาภิกขโมงภิกขุนังสาภิกขุนังเวทูจัตเทวาสหรฤจัตอสมาจัตเทเวยามาจันหันสูปุริสานเทวาจัตทะมะขุวรากิตาสุเรียนสูปุริสานเทวาสุเรียนมะขุวรากิตานักขัานิปุรากิตวาอาคูมารว่าลายกาวะสุนังวัสโวเสโศสังโกปะคะปุรินทะโทเปร เทสเตสัทธกยาสัพเพนนาตัตวิโนอินทิมุตโตสติมุตโตวัตตะมุนโตยัสโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนังสามติมุนังอัตตหัวสามภูเทวาชลักมัคคขสิขาลิวะอธิริกาจะโรชาจะอุมมาบุพภะนิพพสนโววันุนาสหพรมมาจะกอาจุตตาจะอนิชกาสูเลยยะวุจนาอาหุอาหุวสวาเนสโนเทเสตสัทธกยาสเพนนาตตวิโนอินทิมุตโตสติมุตโตวัตตะมุตโตยัสโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนังสามติงวะนัง สมมนามหาสมามุนุสามนุสุตมากินคาบุสกกาอักูอักูมนโนบุสุกกาอัดอักูฮาโยเทวาเยเจโรหิตวาสซโนมปราคามหาปราคาอาคักูเทวายะสัสโนเทเสเต,ตสถากยายาสัพเพน,นานาตวิโนอินทิมโตชุติมโตว,วัตมตมโตยะเสานโอม,มุทธะมานาพิกะมุพิกะนังสามิติมุนังสุกากาเกลรมหาลุนาอาักูเวกขาอาสาสหโอทาตักให้หาโมฆาอักูเทวาวิชกนาสัทธาเมตตาหากระชามิสกายจะยะสัสโนท่านยังอาคาปัชโนโยทิสะอักิวัสติ เทเสตเถถสนากยาสัเพนนาณัตวิโนอินทิมันโตชติมันโตวัตมันโตยัสสัจโนโมทัพมนาภิกขมงภิกขุนังสามิติมุนังคิมิญญาลุสัญมาการนากาจะยัสสัจโนถามพิสสัมพิตรลกะสามพิตรตาลกะสัมพิตรตการะมาเสถาโสตินำมาจะอัสวานิมาราติยงอาคุอาทาโคปะระนิมิตาเทเสเตทะสสทากายาสัพเพนนาณะตวิโนอินทิมันโตชติมันโตวัตถังโตยัสสัจโนโมทัพมนาภิกขมงพิกขุนังสารวิติมุนัง สันเทเตเทวะนิกายาสะเพนนานตะวิโนนับบรรวะยนะอคันชงเยจันเดยสะทิสาสหะพระวุฒิชาติมขรังโอขตินนามะตัสวังทักิโมขตารังนังขันจันทวะอชิตาตังสุพมาปรมาตจะปุตตะอิทิมตัวสหะสันนังกุเบโรติโสจะโสปะสะมิติมุนังสหะสัมภะมะรอกนังมหาภะมะพิติธาติอุปปัตโตชติวันโตพิสมากโยยะใสโสเทสะะอิสะคาคูปเจกวะสาวัติโนเทจะมาชมะโตอาคา หายตัวปริวัยตัวเตจสันพิเกตเตสินเทเวสัมมะเกมรณะสนาพิกรมิรกันสะกันฐานสะมัธยังเอทะขันธะพัทธะ สลาเคนะพัทธมาถงโวสมันตาปริวารเถระมะโวผุจจุธาโกจนังอิติตตะหามหาสโนกันหะเสนังเปเทยปานิณาตระมหันจะสารังกตวนะเพรลวังญาตหาปวชุกโกมีโขทนะอเยนโตชวิปโกตถาโสปุจ้จทาวติสังขุโตอัศยังวะเสตตจะสัพพังวิญญาภวกิรมาจักภูมาตาโตอภัติสัทธาสาวเกสาเสนเตมาละสนานพิกตาเตวิชานาพิกโว เตจัตปะมังกลงสุตตวพุทธศาสนังวิตารหิปะกมงเนสังลมิเปจฉโยงสัพเพมิตาสังมาภยาติตายะเสโนโมโนติสหะปุตหิสาวกาเตชะเนสุกาติหน้าโมเมพุทธเตยสารัตนตยะธรรมิกาเตสะปสธิปัสสิเทวานารายะประเมสุลาิสถิปมมาจีนทาจตุโรกาคัมพีรักขังกาสมุทาสมุตตวงคังคา จะสภะชยะประสิทธิพระวันตุเตชยะชยะธารนิธาราณีอุทธิอุทธทีนาทินาทีชยะชยะนาโคนาตนนิจัยนิลันไสสนะมรุราชผลนราชีชยะชยะขมพิวระสมพิณะเขียนถกนาคีปิสาจัปุตตะการีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงค์ขีสุทธานะโมขชาชยะชยะอุตรณมุขขาตาชยะชยะจัมปาธินาขะกุราคันโตกชยะชยะขันชะคนนัตรงสุกรัุชงสีหะพยาคาธิปา ชยยะชยยะอุรณามุขยาตาชิตะชิตะสตตรีปุณณะสิทธินาราตีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธนัยตาเทสุธาสุชยยะชยยะชยยะธนัยสันตินสทธาชยยะชยยะมกราัญาพะวัคเญชยยะชยยะอรุณญาเขชฉยยะชยยะรักเสจโชระผูุชาเตจา ชยชยพัฒมะเมรทคนาชยะชยะราชยิราสัญชัยชยชยะปฐวินสพังชยะชยะอาหารตาปัเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหรนหังินเทวาชยะชยะธรรมมาสรโขชยะชยญนาโคนถืองโกวิรุปโคจันทิมาลวิอินโจะเวณตโยกุเิโรอัลโมปิจะอคิวโยปจนโหกุมโรทัตตะัตะโกอัถารสสมหานวาสินตาปสาอัถโยชะชิโนสาวกาสภาชยยะ ราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปปารโอชยเจกังเอตนะชัยยะเตชนะชัยยะสวดธีภวันตุเตเอตนะพุทธะเตชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชโยตีชโยปิพุทธศาสนิมตัวอายังมานาสะจับปปิมตัวปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาเจตธาพัมมะขานามิสโนชโยปิพุทธศาสนิมตัวอายังมานาสะจับปปิมตัวปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตธาอินทะขานมิสโน เโยปีพุทธศัติิมัตตอายังมานันสะจาาปะเบียวตปวปราชิโยอุโคสยามพทธิมเทปโมทิตาชยตธรรมเทวคณาหิสโนเโยปีพุทธศติมตตอยังมานัสะจาาปะเบยวตปปราชิโยอุโคสยามพทธิมเทปโมทิตาชยตธราสุภณะคณาหิสโนเโยปีพุทธศติิมโตตอยังมานัสะจาาปะเบยตปปราชโยอุโคสยามพทธิมเทปโมทิตาชยิตธรมนาคคณาไมเหสิโน ชายโยปีพุทธศาสนิมตโตอายังมานัสะจาปีปโตปัตชโยอุโโคสยามโพธิมเทปะโมทิตาชยัตตถาสุภามาขนามิชนโนเชียนโตภริยามูเลสกัญญนังอันทิมโนเอวังตะวังวิจงหิเชียนสุทิยมังคะเลอปะริสตาปังเกสีเสปะดไอปคะเลพิเสเกสะพะพุฒนาขัดปัโตบะเมตติสุนักตังสุปะพัลังสุปะพาตังสุติตังสุขโนสมุหตโตจะสุติธรรมพม่าจะได้โศภะกินนังกัญชะกรรมังกัญชะ ว่าจากม,มังพระธิขินังพระธิขินังมโนกรรมบังปานิเตพระธิขินาพระธิขินานิกตวนาลพันตะเทพระธิขเนเตอัฏอัฏฐาสุตาวิรุมหาพุทธศาสนาอโรคาสุกิตาณะโลโหะสหธรรมิกญาติพิ่ชนลำตัวพลาโยเยเท,ทวาสมิงฐานนี้ทิขตาทีขาย,ยกาสถานตุสุตาหลุดสมปทารักขันตัวสพระศาส,าสนาขันตัวสทิณะศาสนังยากาจิปฐานาเนาสังสเพปุเรตุมโนทหายุตากาเรปวัสตุวัสสวาสวาราหกา โรคหาจุปทวาเนสังนิวันตุจะสัพพธาตายาสุขังจิตะสุขังอาราหันตุยะถาละหังเอวังเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสมาธิยังวิหารติกะเชตวเันเิอ,อานาคะปิทิกะสะอารเมตตะรโคพัวาภิกขุอมตเตสีภิกขะโวติ พันหเตติเต yup. ภิกขุภควันตัวปจัสมุปปะขวะเอตระทัพวะจัปปะทวาภิกเวตถากัตน mm ุปะทวาตถาคตนังทิตาวะสาถาโตธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมตาสัมเพสังระนิจติตังตถาคตโตอะพิสามพุทธมติอะพิสัมมิติอะพิสามพุทธมิตวาอะพิสัมมิตวาอะจิงกเตเทเสติปัญญาเปติปัญภะเปติวิวารติวิภะชติอุตตนิกโรติสัมเพสังระนิจติอุปะขวาภิกเวตถะกัตนอุปะขวาตถาคตนังทิตาวะสาถาโตธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมตาสัมเพสัง อนุขติตัณหะขตโตอภิสัมพุทธมติอภิสัมมติอภิสัมพุทธมิตรวาอภิสัมมตวาอจิกเตเทสติปัญญาเปติปันทะเปติวิปัาสติอุตานิกโรติสังเพสสังระอนิขคติอุปัฏวาวิพิเวตถาคตังอุปัตวาวะตถาคตังท <ellt on. S 2> ิตาวะสาถาตุธรรมทิตตาตาธรรมะนิยมตาสามเฆธรรมะนาตาติตัณหะคตโตอภิสัมพุทธมติอภิสัมมติอภิสัมพุทธมิตรวาอภิสัมมตวาอจิกเตเทสติปัญญาเปติปั พะเปติวิวาติวิพาชาติอุตติกโรติสัมเพธรรมะนัตาติอิทมะโวจาภาพกวาตัตมานาเตภิกุพะควนโตภาสีตังทุนติอดิตังนวคามยะนัปะกิจกังเกลนักตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งน่่วไปเรื่อยอะไรและไม่พึงระวังสิ่งสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตยะทะตี ตามปะหินตังอุปนิจฉะนคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ลาบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยนีมาไม่ถึงปัจจุบันจัยโยธรรมังตถาัถะวิปัสสังคีลังอสังกปังตังวิทามะนุบรูหเยพูดใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างงแจ่ม่งอนงเงนไม่ค่อนแคร์ควรพ่อัวดาการเช่นไว้อาศัยว่ากิจะมณังปังโกชัญญามณังสุเว ความเพียรเมื่กิ้ที่ทำวันนี้ใครเล่ารู้ข้ตไปพุง่งหาอินโนสังกรณาธมหาเสนาผุจชนเพรากการถึกเพี้ยนต่อมุ้ชนาซึ่งมีแสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตามิวิหาริมาตาปิงโอหันตะมาตานิตังตังเวพันเทกันติสังตอจิก,กเตมุนีพระมุนีผู้สง,งบกล่าวเรียกผู้มีความเข็ญเช่นนั้นไม่เกิดไม่เกีิดค้านทั้งกลางวันกลางคืนละผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม สัพเพสังลานิจาสังขานเคลิตใจแลวรูปธรรมนธรรมทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมิแล้วหายไปสัพเพสังลานุขาสังขานเหลายใจแลวรูปธรรมธรรมทั้งหมดสิ้นมันไปทุกข์ทนยากพ่อเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสัมเพธรรมะนาตาสิ่งทั้งหลายในปวงทั้งนี้เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดสิ้นเม่ตตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตของมายังยืนอุกวังวรณาความตายเป็นของยังยืนอาวสังมยาวิตไพังอันเราจะต้องพึงตายเป็นแท้ มรณะปาริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเพื่อสุ่งรอบชีวิตตังเมะนิยตังชีวิตของเราเป็นไม่เที่ยงมรณันางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตะโพลิสังเวทยังไกโยอาจิลังร่างกายนี้แล้วอยู่นะอาเปตะบุญญาโนคันปจักวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอะทิสายติจักรำนอน ปะทวิงซึ่งแผ่นดินกระดิงคารังอีว่ารุดดังว่าท่ไม้ท่อนเฟื่อนนิรันถังหาอยู่ไม่ได้อนิจาวัตสังฆราสังขารกระลเที่ยงหนออุปธรวะยับธามิโนมีความเกิดขึ้นไร้ความเสื่อมธรรมดาอุปัชเตวานิรวนติขันเกิดขึ้นแล้วย่ามต่อไปเนสังโุปสามโมสุขโขความไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขยิ่งสัพเพสตาบนิจะทั้งหลายกังวงกำลังตายอยู่มาติงสุจะวิสเลที่ตายแล้วและกำลังตายอยู่ ต่เทวหังมิสมิเราก็จะตายนั้งเหมือนกันนัตนที่มีอัฏฐะสังสยโยความใส่ในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยยังกิจิกุสลังกัมมังสัมิหิตปรติหิตกัตังวิญโนอนุหังตุสนตุพนโยเยเทวาสมิงฐานเนีิกตาทีกายกาสนาตุสุกตาตุทุกขาพญโตปาตาปิตาสุกตาาตุทุกขาพนโตสัเพยติกาสุกตาาตุทุกขาปัญจะตุสัเพอายติกาสุกต้าโตุ ทุกขาปวงชนตัสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเบตตาสุตตาอันตุทุกขาปวงชนตัสัพเพอาจาริยุอุปจัญญาสุกิตาอันตุทุกขาปวงชนตัสัพเพนาคตาสุกิตาอันตุทุกขาปวทงชนตัวตสัพเพเทวาสุตาอันตุทุกขาปมงจนตัสัพเพสมาตินังสามิฉันตุโมนะโมโพธิโัตว์คติมยะอิติปะกวะนะโมโพธิสัตว์คติมยะอิติปะกวะนะโมโพธิสัตว์คติมยะอิติปะกวะ ยาเทวตาสันติวิหาระวิสณีโหเปกะเลโพธิกะเลติหิงติหิงตาธรรมะฐานนิรภวันตุปุชตาโสทิงกรตนะวิหาระมะตาเลเถราจะมัชฌิมานาวกาจะพิกวสารามิกาตนนปฏิอุปสสกาคามาิเทสานิขามาอิสลาสัปปานุขุตาสุตตาพระวันตุเตชะลาวุชเชยปิจะอถาถะสัมภาวะสังเสราจตาอาวโวปปาริกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัมเหปิยทั่วขสักกรรณตัวสังยังถาตัวจิรังสตังโม ธรรมธาราสุขคาาสังโฆตัวสังโฆว่าอธายะจะหิตายจะอามิและขัตุสะธโมสัพเพปิธัมมะเจโนตุติมสัปปะปูเนยามะธรรมเมอะริยังปะมิเตปะสันนาหอนตุสัพเพปิปาโนพุทธศาสนาสัมมาทารังปะเวสโตกะเรเทโวปสโตวุทิภาวยะสัตตะนังสันมิถังเนตุมิธนิงมาตาวิตายฉลราชังนิจังรักติพุทธกังเอวังธรรมินาราชโนปะฉังรักขันตุสัพพธาทุกคำปัจจานิหุขาพยายามปัตตาหิยุห นิพยาสกัปปตายนิพสการของตัวสัพียร์ไพโนเอตาวตาจะอัมหิสัมมาตังมุญญะสัมปทางสัพเพเทวานมลตัวสัพสะสัมปสิทธิยาทานังทานตัวสัทญาศีรันขตุสัพพตาภวะอรเพตตาของตัวขันตัวเทวตาขตาหัตัวสุภาังสุวังคลังขตุสัาวะเทวตาสัมภะพุทธานุภาวนสัตตีหัวตุนิรันตะลังหัวตุสุภังสุวังคลังขตุสภาวเทวตาสัมภะธรรมานุภาวนสัตตีหัวตุนิรันตะลัง หัตุสุภังสมารังคตุสัพพะเดวตาสัพพะสังฆานุภาเวนสัตทโหัตุนิรันตะรังสัพุทธาปรมปตาปเจนะจะยังพระรังอนันตจจะเตชะนักขังพานมิสสะมาโสสัพุทธาปรงปตาปเจนะจะยังพระรังอนันตาจะเตชะนักขังพานมิสสะมาโสสัพุทธาปรังปตาปเจนะจะยังพระรัง อรหันตจจะเตชะลักขังพนมิสมโสสสพเพพุทธาปรมปตาปเจนะจายังพระรังอรหันตจจ a เตชะลักขังพนมิสมโสสสพเพพุทธาปรมปตาปเจนะจะยังพระรังอรหันตาจะเตชะลักขังพนมิสมโสสสพเพพุทธาปรมปตาปเจนะจะยังพระรังอรหันต a จะเตชะนักขังพนมิสัมรสโสสเพพุทธาปรมปตาปเจนะจยังพระรังอรหันตาจะ ตีชนะระขังพนมิสัพวโสสาตุสาตุสาตุด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าในอัครชัยนาสีได้ส่วนสัยญาพู้นำมตลเหล่านี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าที่ถวายเป็นพระสนแด่สมเด็จพระจัารพรรดิพระบรมราชินาภิเพระบรมราชพิัฒน์หลวงผู้เด็สู่มหาลัยขออริษหานบุญกุศลนี้ขอจงเป็นสัปสีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ข่อยปลอดภัยจะทุกส์สงโรคภัยอันตรางปวงให้มีแหล่งได้ได้อันสุดมังคง เป็นสัมมาชีมันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากแย่จนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำทงสอนเององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความยีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพทั้งหลายพูดได้สำหรับการบุญกุศลนี้โปรสิาาสิวัตรพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ผู้มุมคลพาะบิดตาย,ยอดสิ่งทีน้องฝ่ายไทยกับฝ่ายลาวรวมทั้งผู้มคงคลทค้ลนพวกนี้สามสิ่งเหลือจ,จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพทธานุภาพเทวอนุภาพและ ท,ท่านบุญภาพอันสังสีต์อำหนวยผลให้เป็นเสด็จมงคลแก่ผู้เคารพองค์และบูชาทุกประการด้วยเถินสาธุสาธุ